หวัดดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง แก๋งเสร็จก็ออกมาเลยเน่อ มาเน่อ มาเน่อ วันนี้เยียะหยังกิ๋น วันนี้เป๋นเมืองแต๊ 100% ค่ะ แก๋งเห็ดใส่ผักละเนาะ ก่ำลังเยียะเสร็จนี่เน่อ เหื่อแตกเหื่อแตกนี่ มาเน่อ มากิ๋นกั๋น แก๋งเห็ดใส่ผักละ กับหมูทอด ลูกจิ๊นป๋าทอด ลูกจิ๊นป๋าลับปี้ทอดกับหมูทอด วันนี้มีคนมาสิงอยู่ตังหลัง แก๋งเห็ดใส่ผักละมาเน่อ แก๋งแบบบ้านเฮา น้ำดื่มริมนา ลำ กิ๋นร้อนช้อนกูนะคะ กิ๋นคนเดียว อันนั้นตักมาโชว์ มันชอบมาเป๋นแบ็คกราวด์ไหมอะ ผักละ ไข่สาวเหมือนกั๋น แต่เด็ดเอาดีๆ แก๋งฮ้อน แก๋งใส่เห็ดเฟืองบ้านเฮา เห็ดฟาง กับเห็ดหูหนู ใส่ผักละ เตื้อใส่กระดูกหมู วันนี้ใส่หมู ติดมันแล้วแต่ใผมักนะ หน้าเซฟไตมันยื่งเลย เนี่ยกับข้าวเสร็จออกมาเลย ผักละ เห็ดหูหนูลำแต๊ๆ มีใผนั่งตังหลัง ฟัง บายบายกล้องหน่อย <laughs> เผลอมาตักจานนี่ ถ้วยนี้ไว้โชว์ สอดไปอีกมื้อ ลำเห็ดแต๊ๆ กิ๋นร้อนช้อนกู สมัยนี้กิ๋นร้อนช้อนก๋างได้นะ กิ๋นร้อนช้อนกูหมายถึงกิ๋นคนเดียวใผคนเดียวมัน เห็ดหูหนูลำ เอามาปาดตี๋นมันออก ตี๋นมันก็หมายถึงตี้เกาะไม้เนาะ ปาดออกมันหมด แล้วดอกใหญ่ก็ผ่าครึ่ง แล้วเอาล้างผ่านน้ำหื้อสะอาด บ่หื้อมีขี้ทรายเลยเนาะ เห็ดฟางก็เหมือนกั๋น ปาดส่วนตี้มันเปื้อนออก แล้วผ่าครึ่ง แล้วก็เอาผ่านน้ำ ทอดลูกชิ้นป๋ากับทอดหมูหื้อก่อน ผักละเขียมๆ ไปเก็บเอามีน้อยเดียว หน้าหนาวมันจะแล้ง มันค่อยออก วันนี้เป๋นวันเสาร์ วันเสาร์ตี้ 9 เป๋นวันเด็กเจ้า ขอหื้อเด็กๆ ทุกคนมีความสุขตลอดไป สุขสันต์วันเด็ก เชฟต่ายก็เคยเป๋นเด็กกับเปิ้นมาก่อน นึกเถิงเมื่อใดมันก็เป๋นวัยตี้สนุกสนาน วัยตี้ม่วนเนาะ บ่ได้กึ๊ดหยัง กึ๊ดกำม่วนอย่างเดียว บ่เกี่ยวกับใผ มีตังค์ซื้อกิ๋นขนมเหีย ไปโรงเรียนเหีย เล่นกับเปื้อนเหีย ผักละกับเห็ด ต่างกับเฮาโตขึ้นเป๋นคนใหญ่ ใหญ่ขึ้นมา ยิ่งวัยมีครอบครัว วัยทำงาน สะปะเรื่องตี้จะกึ๊ดเนาะ ก็สู้ๆ กั๋นไปเจ้า ฮ้อน ข้าวน้อยๆ กับนักๆ สโลแกนของเชฟต่าย แมวหวั่นอยู่เนี่ย มันสาบลูกจิ๊นป๋า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า ฝากกดติดตามตวยนะเจ้า ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า สุขสันต์วันเด็กทุกคนเจ้า